นะครับ อยู่ในช่วงการทดลองนะครับ
ครับ submerse
นะครับปั๊ม submerse นะครับสามแผงครับ
หนึ่งแรงนะครับ หนึ่งแรง
อ่านี่ครับ นะครับ ไหลดีครับ
เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ เต็มท่อเลยครับเต็มท่อ
สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับผมนะครับวันนี้บ้านหลังน้อยทำงานนะครับวันนี้ที่ ปฏิบัติธรรมของท่านพระครูนะครับมา ร่วมบุญวันนี้มาถวายปั๊มน้ำ submerse โซลาร์เซลล์มาร่วมถวายกับพี่ๆเพื่อนๆที่ที่ผมด้วยกันนะ
แต่ก่อนก็ใช้ตัวนี้นะครับ
ก็เบื้องต้นท่านพระครูมี
ปั๊มเบนซินนะครับ
แล้วนะครับแล้วมีบ่ออยู่แล้ว
แต่มันเสียเวลาในการสูบครับ
แต่ยัง ยังยังขาดท่อครับ
ต้องสตาร์ทต้องเปลืองน้ำมันด้วยนะครับ
จึงได้
เลยท่านพระครูให้
อ่า
ติดตั้งชุดนี้นะครับ
พูดมานะครับ
อยู่ในช่วง
ปั๊มน้ำเนี่ย
บริจาคปั๊มกันนะครับ
มีในส่วนของไฟเมอร์
ของทีมงานนะครับ
ไฟเมอร์ได้ร่วมสนับสนุนเรานะครับขอบคุณมากนะครับโอเควันนี้มาติดตั้งกันแล้ว
นะครับ
ปั๊มอยู่
นะครับทดลองน้ำนะครับสามแผง
นี่พิระนะครับ
อืม
ช่องวิถีบ้านๆ Channel
ครับสวัสดีครับ
ถ่ายช่องเหมือนกันนะไปติดตามดูได้นะครับผม
ครับ มาด้วยกัน
มาด้วยกันครับผม
ทีมงานนะครับ
นะฮะ
แล้วก็ นี่ก็น้องชายนะครับ
อ่าสวัสดีครับผม
บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับก็ทีมงานเดียวกันมากันหมดเลยนะครับ
นี่ฮะนี่บ่อหกนิ้วนะครับลงไปแค่
นะ ครับน้อง นะครับน้องชายนะครับก็
ลงไปแค่
ถ่ายเหมือนกันนะครับ
ห้าเส้นนะครับห้าเส้นนะครับเพราะบ่อบาดาลไม่ลึกแล้วน้ำอยู่ประมาณสี่เมตรนะครับสี่เมตร สามแผงครับแผงสี่ร้อยวัตต์สามแผงนะฮะแผงอยู่นู่นครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับ
ครับ ก็เป็นช่องใหญ่ของน้องชายนะครับ บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับ ก็ทีมงานเดียวกันนะครับ นะครับแต่ก่อนก็พระครูก็ ติดตั้งตัวนี้มานะครับ ก็มันเสียเวลาในการสูบ แล้วก็เปลืองน้ำมันนะครับ ส่วนส่วนปั๊มตัวนี้ก็ พากันร่วมบริจาคกันนะครับแล้วก็ใช้สามแผงนะครับแผงสี่ร้อยวัตต์สามแผงนะครับ ก็ได้ เอฟ ซี แล้วก็ทีมงานร่วมกันบริจาคมานะครับ นะครับ ก็วันนี้มาทำบุญกันนะครับ ไปดูข้างในกันนะครับ นี่ครับ เป็นสถานไอปฏิบัตินะครับ ทำนะครับ
นะครับน้องไฟเบอร์ ไฟเบอร์ขนาดเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับตัวนี้ใช้
นี่นะครับแผงจะอยู่ข้างบนนะครับ
สี่แผงนะแต่ว่าทางท่านครูแล้วสามแผงเบื้องต้นใช้ได้เลยนะครับใช้ได้เลย
ก็มองไม่เห็นนะครับ
นะครับตัวนี้ สามพันสองร้อยรอบต่อนาที เก็บไปหกจุดแปดแอมป์นะฮะ เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ดวัตต์ครับตอนนี้เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ดวัตต์เลื่อนเลื่อนประมาณบ่ายโมงกว่าแล้วบอกพี่นา
บ่ายบ่ายโมงกว่าแล้ว
บ่ายโมงกว่าแล้วครับตอนนี้ ก็
อยู่ข้างบนนะครับมองไม่เห็นนะ
กำลังเดินสายเก็บระบบให้เรียบร้อยนะครับ ก็ทางผู้ร่วมบุญนะฮะเดี๋ยวก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะฮะอันนี้เป็นพี่ๆเพื่อนๆผมที่รู้จักกันนะฮะ
อืม
ทาง ก็เลยร่วมๆกันมานะฮะก็ได้ค่าท่อค่าอะไรก็ติดตั้งเรียบร้อยนะฮะเรียบร้อย
ช่างวิทย์เขินนะช่างวิทย์ขาประจำ นะครับ
หมดเลยนะ
สถานปฏิบัติธรรมนะครับ
ไปเลยนะไปเลยโอ้จะเคลียร์ทั้งนี้
นี่นะครับ
จำอันนี้ด้วย ต่อ ไอ้เขารถ พอรถนตรงนั้นเคยเนี่ย